เดี๋ยววันนี้ จะมาเล่นเกม gtasan ครับ คุยอะไรไอ้สัตว์ ครับวันนี้ผมเปิดสูตร ให้นะไอ้พวกประชาชนมันตีกันนะผมนะ ผมเปิดสูตรนะครับเนี่ยประชาชนมันจะตีกันนะผมนะ เนี่ยครับ สูตรชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ประชาชนแม่งตีกัน นะฮะ อันนี้เพิ่งลง modpack GTA V มานะฮะ ก็ถนนก็จะสวยขึ้นนะเดี๋ยวผมขอเสกรถก่อน เป็นคันนี้ก่อนนะผมนะผมจะพาไปดูผมเนาะ เนี่ยภาพก็สวยแบบนี้เลยนะ ขี้เกียจขับรถว่ะ เราไปกันต่อเลย เนี่ยภาพจะสวยผมนะ นี่อย่างนี้เลย นะเนี่ยครับประชาชนก็จะตีกันมั่วซั่วหมดเลยนะ เดี๋ยวผมขอเสก skin ก่อนนะครับ อันนี้คือ skin เด็กช่างนะอีกตัว นะครับ แต่ผมใช้ตอนนี้ผมใช้ skin ฟอร์มช่างอยู่ผมนะ นะครับเนี่ยครับช่างกดตีกันครับช่างกดตีกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับซัดกันโนเลยครับ นี่ครับหน้าทะเลครับผมนะ นี่ครับออกข่าวแน่ครับผมนะ นี่ครับเป็นไงครับออกข่าวแน่ครับ ช่างกลตีกันหน้าทะเลครับผมนะ นี่ครับ บังเอิญเจอผมนะ ก็บางครั้งเสกมามันก็จะมีพวกที่แบบถือปืนไล่ยิงบ้างครับผมนะ พอไอ้พวกนี้ที่มันชกกันอยู่มันได้ยินเสียงปืนมันก็จะวิ่งหนีนะครับ นี่นะดูว่าประชาชนแม่งตีกันนะผมนะ นี่ครับ อยากแจมว่ะเพ่ขอแจมหรือเปล่า นี่ครับผมนะมันก็จะไล่กันไปอย่างนี้ครับผมนะ อันนี้มอไซค์มอด นะครับเนี่ยประชาชนมันก็จะตีกันอย่างนี้เลยครับผมนะ อะไรชอบกลัวแดกยาก่อนนอนเปล่ามึงอะฮะ แดกยาก่อนนอนเปล่า นะ อันนี้ที่เลือดลดเพราะว่าไม่ได้โดนต่อยหรือโดนอะไรนะ โดนระเบิดแล้วผมนะแล้วผมลืมเปิดสุดอมตะผมนะ เนี่ยครับนี่ประชาชนมันจะตะลุมบอลกันนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เมามันนะครับ นี่เสกมา แต่ต้องระวังบางตัวมันจะถือปืนนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมไม่ทันขาดคำใครมันยิงปืนวะ เนี่ยพอไอ้พวกนี้มันได้ยินเสียงปืนมันก็จะวิ่งหนีกันนะผมนะ นะครับเฮ้ย แต่ใช้ได้อยู่นะพวกมึงอะ ดูดิมันจะต่อยกันที่ไหนวะนี่ไง ต่อยกันตรงนี้ผมนะ นี่ซัดกันนัวแล้ว นี่เป็นไง โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้เล่น Roblox หรือว่าแจก ID เพลงเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า อีกอย่างหูฟังขาดแล้วช่วงนี้ติด gtasan นะผมนะ ชอบมาทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับผมนะ เป็นไง บ๊ายบายนะครับ